พิธีกรขวัญใจเตรียมพร้อมเป็นคุณแม่ ล่าสุดเข้าคอร์สเก็บไข่แล้ว เป็นอีกหนึ่งสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับแพรพิมรดาชัยปรีชาวิทย์ อดีตพิธีกรรายการวัยรุ่นชื่อดังอย่าง Strawberry Cheesecake ล่าสุดแพรได้ออกมาเผยข้อมูลพร้อมทั้งภาพ หลังจากที่ตัวเองเก็บไข่เตรียมพร้อมเป็นคุณแม่ โดยโพสต์นี้แพรเขียนแคปชั่นว่า #เป็นคุณแม่เมื่อพร้อม นี่ตอบตัวเองไม่ได้เลยว่าพร้อมไหม จนเวลาล่วงเลยมาเข้าโค้งสุดท้าย การเก็บไข่จึงต้องมาแล้วล่ะแม่ หลายคนทักว่าแพรหน้าเด็ก นี่ก็เข้าใจว่าเครื่องในตับไตฮอร์โมนเราคงเด็กกว่าอายุจริงละ แต่ที่ไหนได้ไปวัดฮอร์โมนไข่ แพรดันมีน้องยากกว่าอายุเฉลี่ยคนวัยเดียวกัน เรียกว่าพึ่งพาแพทย์ยังยากที่จะมีเลย เอาจริงถ้าไม่ตรวจคงไม่รู้ และพอรู้ก็เลยได้เก็บไข่ทัน ถือเป็นการให้โอกาสตัวเองในวันที่เราพร้อมและตั้งใจอยากจะเป็นแม่คนจริงๆ PS คลิปสุดท้ายอยู่ด้วยกันมาแต่เด็กโตมาฉีดฮอร์โมนเก็บไข่ให้กันละเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณ @bunnyair และเหล่ากองเชียร์สาวๆสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ